เมื่อสสแพ้เสียงในหัวนะคะ พูดกันดีๆ ไม่รู้เรื่อง สสตุรกีก็เลยเปิดฉากตะลุมบอนแลกหมัดกันกลางสภาแบบนี้ไปเลยค่ะ เหตุการณ์เดือดนี้เกิดขึ้นระหว่างการอภิปรายงบกระทรวงมหาดไทยนะคะ เมื่อสสฝ่ายรัฐบาลพูดจาแซะฝ่ายค้านว่าดีแต่พูดค่ะ เพราะฝ่ายค้านเคยสัญญากับประชาชนในพื้นที่ว่าจะให้รถแทรกเตอร์ฟรี แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครได้รถแทรกเตอร์สักคัน แถมยังปลดนายกเทศมนตรีของฝ่ายค้านออกแล้วเอาคนฝั่งตัวเองเสียบแทน โดยอ้างว่าคนเก่ามีเอี่ยวกับพวกก่อการร้าย สสฝ่ายค้านจึงไปยืนขวางไม่ให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเข้าประชุมเลยค่ะ ประมาณว่าคนของฉันไม่ได้ก็ไม่ต้องประชุมกันละ พอบรรยากาศเริ่มตึงเครียดเริ่มจากด่ากันไปมาก่อนค่ะ จากนั้นก็เดินมาผลักอกยั่วยุกันไปมาก่อนจะบานปลายเป็นการต่อยโชว์ประชาชนแบบนี้เลยค่ะ สุดท้ายประธานสภาแค่สั่งพักประชุม สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็กลับมาโหวตต่อทั้งหน้าช้ำๆกันนี่แหละค่ะ สรุปคือร่างงบประมาณก็สามารถผ่านสภาไปได้ด้วยคะแนน สามร้อยยี่สิบ ต่อ สองร้อยสี่สิบเก้า